สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็วันที่ 19 วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 นะคะ ก็ต่อไปก็ต้องเป็นงวดที่ 1 สิงหาคม 2565 นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับคนที่ถูกคนที่ยังไม่ถูกงวดนี้ถูกแน่นะคะ งวดนี้ถูกแน่นอนค่ะ เลขที่สวนธรรมเราก็เข้ามา3งวดติดนะคะ เข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัวบนล่าง2งวดติด และงวดนี้เข้าเฉพาะ2ตัว บนล่างแต่ไม่มี3ตัวนะคะ อันนี้ก็คือของงวดที่16กรกฎาคมที่ผ่านมาพ่อปู่คำดี เข้าล่างนะคะ เราซื้อเราก็ต้องซื้อ3553อยู่แล้ว หางเดียวนะคะให้ล่างพ่อปู่คำดีจ้ะ นี่ก็มีหลักฐานชัดเจนงวดนี้ยังไม่มานะคะพ่อปู่คำดีนะคะ อาจารย์เลขลับค่ะเห็นไหมคะนี่ก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะคะ นี่ค่ะ16กรกฎาคมก็นี่มีหลักฐานชัดเจนเราก็ดูกันตามนี้นะคะ ค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนล่ะค่ะท่านผู้ชม นะคะ งวดที่ผ่านมาในของอาจารย์แม่นะคะ อาจารย์แม่เข้าบนล่างก็คือเข้า05บนตรงๆแล้วก็เข้า35นะคะเราต้องซื้อกลับอยู่แล้วแหละเนาะ ค่ะ แล้วนี่แม่สมุทรปราการก็เข้านะคะ ที่05นะคะ นี่นะคะของแม่สมุทรปราการนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธเราก็เข้านะคะ แล้วก็พ่อปู่ ที่ถ้ำอุบลก็เข้าค่ะท่านผู้ชม ที่เด็ดเด็ดเลยนะคะก็มีแม่ย่าศรีดาจันทร์นะคะที่ท่านมาเขียนให้กับสาวดำนะคะ ว่าไปเป็นร่างของแม่ย่าศรีดาจันทร์นะคะ ท่านบอกว่าถ้าสาวดำขยันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เหมือนสมัยก่อนโน้นนะคะสมัยที่เปิดช่องใหม่ๆ ท่านบอกว่าจะได้3ตัวตรง3งวดติดกัน สาวดำก็จะพยายามนะคะตามที่พ่อปู่บอกนะคะ แม่ย่าศรีดาจันทร์ก็ให้มา4งวดเข้า3งวดนะคะงวดแรกก็02ล่างนะลูกเอ๋ยก็เข้า02ตรงๆงวดที่2นะคะก็เข้า92ตรงๆนะคะแต่ท่านให้บนแต่ก็เข้าล่างก็ถือว่าเข้านะ แต่งวดที่ผ่านมานี้ ก็เข้านะคะเงาเข้า05จ่านี่แหละค่ะ เอ๊ะแล้วมีงวดไหนเนาะที่ มีงวดที่ออก61ล่างไม่เข้านะคะ นั่นแหละคือรวมทั้งหมดท่านให้มา4งวดเข้า3งวดผิดงวดเดียวนะคะ แล้วนี่ก็สุดยอดอีกนะคะแม่ย่าไพลีค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะนี่คือของจริงเรื่องจริงตัวเลขที่ในสวนธรรมนะคะ เข้าแล้วก็บอกว่าเข้ามันก็มีหลักฐานอยู่นะคะเพราะว่าลงก่อนหวยออกอยู่แล้ว เนี่ยพ่อปู่ศรีสุโธก็เข้านะคะเริ่มพ่อปู่ออกขึ้นจากจำศีลมาแทนแม่ย่าศรีดาจันทร์กับแม่ย่าศรีปทุมมาท่านก็ไปจำศีลแล้วนะคะก็พ่อปู่ท่านก็ มีฤทธิ์เดชมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าทุกๆพ่อปู่ทุกๆแม่ย่าซึ่งสามารถอยู่บนเมืองมนุษย์ ได้มากกว่าทุกเหล่านาคนะคะทุก นาคทั้งหมดก็จะมี9ตระกูลด้วยกันนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธนี้ท่านบำเพ็ญท่าน ประวัติของท่านก็คือท่านนั่นแหละค่ะที่แปลงเป็นชายหนุ่มมาใส่บาตร แล้วก็หายลงไปในแม่น้ำก็มีหลวงพ่อ ท่านแอบดูว่าผู้ชายคนนี้มาใส่บาตรทุกวัน ขากลับยังไงท่านแอบดูก็เห็นว่าเมื่อเดินลงไป ในน้ำแล้วท่านก็กลายเป็น นาค ลงไปในน้ำนะคะก็เลยจับได้แต่ว่ามันมีเรื่องราวมาอยู่นะท่านผู้ชม พ่อปู่เจ๊กเราก็เข้านะคะเห็นไหมคะ นะคะ นี่แหละชัดเจนดีนะคะท่านผู้ชม ชัดเจนดีค่ะไม่ว่าจะเป็น อะไรนะคะต้องชัดเจนนะคะ อย่างนี้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเลข ในสวนธรรมนะคะท่านผู้ชม งวดนี้มาแล้วค่ะอาจารย์พลกทมอาจารย์พลกทมก็เข้ามาหลายงวดนะคะ เนี่ยค่ะทีนี้เป็นเลขของ อาจารย์พลกทมสาวดำ ลองทำอย่างนี้ดูนะคะว่าอยากจะให้มันตัวใหญ่ <laughs> นะคะ มี FC บอกมาว่าให้แตะตรงนี้แล้วมันจะเพิ่มตัวใหญ่ขึ้น อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม อาจารย์พลกทม นะคะ งวดประจำวันที่1สิงหาคมนะคะคือเป็นจังสันนั่น <laughs> ว่านั่งแตะจังสีนั่งกระแตะมันคือมาโอ้ยเห็นหมดล่ะพี่น้อง บ่คือบ่เห็นหมดบัด สีเนาะสีเนาะเอ้า มาสร้างว่า งวดประจำวันที่1สิงหาคมค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่คือเลขของอาจารย์พลค่ะ เอามันคือจังไงแท้ มันใหญ่แล้วมันคือบ่เห็นเหมือนโตให้น่ะ <laughs> โอ้ยมาสร้างเป็นแต่เนาะวันนี้ เอา หายไปเนอสิเนาะเอาจังซี่ล่ะจ้ะท่านผู้ชมนั่งเฮ็ด พยายามฝึกหัดเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะให้อภัย เนาะขออภัยก็ให้ ขออภัยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนั้นก็ อันไหนเฮ็ดเป็นก็เป็นอันไหนเฮ็ดบ่เป็นก็เว้าตามตรงนะ ว่าท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์พลกทมให้มาที่830 745 376 709นะคะ เลข2ตัวก็จะมี38 57 07 97อย่างเงี้ยของอาจารย์พลนะคะ เบิ่งด้วยพี่น้องแกเบิ่งเด้อ อันนี้เอา ตัวใหญ่แล้ว ค่ะ นะคะ แต่ละงวดเลขของใครเข้าบ้างสาวดำก็ให้ดูเป็นหลักฐานนะคะเข้า อันนี้แม่อุบลค่ะแม่อุบลเมื่อกี้ก็เข้าบนล่างเลยนะคะนี่ค่ะมาแล้วแม่อุบลค่ะ อาจารย์แม่อุบลให้มาแล้วค่ะโอ้เลขสวยมากเลยงวดนี้ ของท่านเข้าทุกงวดเลยนะ บางงวดก็เข้า3ตัวบางเข้า3ตัวจะมีเข้า2ตัวบนล่างด้วยนะของอาจารย์แม่อุบลนะ ค่ะ พิจารณาดูนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่เป็นแรงใจอยู่คู่กับสาวดำมาตลอด FC ของสาวดำก็ ไป เยอะมากออกไปเยอะมากก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่างเรื่องของความ จิตใจของคนเราบังคับกันไม่ได้เนาะ ใครอยู่เป็นกำลังแรงใจก็ขอบคุณค่ะ ใครไปแล้วก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะถ้าดู เลขไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมันก็มีเข้ามีออกมันก็มีเข้ามีหลุด เนาะค่ะ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนและมันจะออก2ตัวอะไร3ตัวอะไรเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นการให้กำลังแรงใจ ด้วยให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเนาะอันนี้อาจารย์เลขลับงวดเมื่อกี้นี่ก็เข้านะคะ ค่ะอาจารย์เลขลับเมื่อกี้เขาเอาสาวดำอันนั้นมาก่อนนะ อันนี้ของอาจารย์เลขลับงวดนี้นะ ดูเลยค่ะ เดี๋ยวสาวดำหาก่อนนะว่าของอาจารย์เลขลับอยู่ใบไหน มีหลักฐานชัดเจนนะคะ มีหลักฐานชัดเจนค่ะอาจารย์เลขลับก็เข้านะคะ แม่ย่าศรีดาจันนี่ท่านไปจำศีลนะคะแต่ถ้าท่านจะมาบอกท่านก็มาบอกในฝันอยู่แล้วค่ะ นะคะเพราะว่าท่านมาเขียนให้บางทีท่านกระซิบข้างหูให้สาวดำนะคะเนี่ยค่ะอาจารย์เลขลับนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะอาจารย์เลขลับมีเลข นี่มีเลขแค่นี้ค่ะ มีเลข705 738เนี่ยท่านให้แค่นี้นะคะอาจารย์เลขลับ แล้วก็งวดนี้ท่านก็ให้อย่างนี้นะคะ นั่นนะคะ เห็นไหมคะท่านให้อย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะเราก็ดูกันจะอันนี้เลขของอาจารย์แม่ อาจารย์แม่เข้า35แล้วก็เข้า05นะคะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะคะเห็นไหมก็ชัดเจนงวดที่ผ่านมางวดนี้อาจารย์แม่ก็ให้มาแล้วนะคะนี่ค่ะ อ่ะเห็นไหม ชัดเจนไหมคะ นี่เลขของอาจารย์แม่นะคะงวดนี้ให้มากี่หางเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หางค่ะเลข3ตัวมี10หางแล้วเลขไอ้2ตัวนี้ล่ะมี1 2 3 4 5 6มี8หางกับบางทีท่านก็ให้10บางทีก็ให้8เนาะ ค่ะตามนี้นะคะ บนล่างนะคะบนล่างนะคะ พิจารณาดูค่ะ นะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดชอบเราก็จัดไม่ชอบเราก็ไม่ต้องจัดนะคะ นี่เลขของอาจารย์พลค่ะ เลขของอาจารย์พลค่ะท่านผู้ชม นะคะ เลขของอาจารย์พลค่ะ อาจารย์พลกทมนะคะ นี่นะคะท่านให้มามีเลข4หางนะคะ3ตัวมี4หาง2ตัวก็มี4หางบนล่างและของอาจารย์พลนะคะ อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม มือนั่งไปถึกก็เลยเป็นจังซี่ค่ะ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีตามต่อเลยนะคะตามต่อเลยงวดนี้ค่ะชอบของอาจารย์ไหนเราก็รู้นะคะเราก็รู้ว่าอาจารย์ไหนเข้าบ่อยอะไรยังไงเราก็รู้เนาะ งวดวันที่1 สิงหาคม 2565นะคะของอาจารย์พลกทมนี่นะคะมีเลข4หางค่ะแล้วก็นี่ของอาจารย์เลขลับนะคะ อาจารย์เลขลับนะคะ งวดประจำวันที่1นะคะ1 สิงหาคม 2565อาจารย์เลขลับมี4หางนะคะทั้ง3ตัว ทั้ง3ตัว4หางแล้วก็2ตัวก็4หางเช่นเดียวกันค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะงวดนี้ขอให้ FC ของสาวดำมีโชคมีลาภถูกกันอีกนะคะสำหรับงวดนี้ ขอให้ถูกกันอีกค่ะขอบคุณมากนะคะโชคดีทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ โชคดีนะคะงวดนี้1 สิงหาคมขอให้ทุกท่านโชคดีอีกนะคะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า